Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ทวีป Africa จัดเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก เป็นรองเพียงแค่ทวีปเอเชียเท่านั้น โดยมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านคน นอกจากนั้นแล้วทวีป Africa ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมประเพณีแบบดั้งเดิม และมีจำนวนชนเผ่าต่างๆ อยู่อย่างมากมาย ขณะเดียวกันพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีป Africa ก็จะเป็นทะเลทรายและมีอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นทุ่งหญ้ากว้าง ซึ่งบริเวณทุ่งหญ้ากว้างก็มักจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด โดยสัตว์ป่าที่สามารถพบเห็นได้ก็มีตั้งแต่สัตว์กินพืช อย่างเช่นยีราฟ ม้าลาย กวางอิมพาลา เอนทาโลป วิลเดอบีส ไปจนถึงสัตว์กินเนื้อ เช่นพวกสิงโต เสือดาว จระเข้ ไฮยีน่า รวมไปถึงสัตว์อื่นๆ อีกมากมายหลากหลายชนิด และด้วยความที่มีสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมากทำให้เกิดกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้แก่คนท้องถิ่น นั่นก็คือการพานักท่องเที่ยวนั่งรถตะลุยบุกป่าซาฟารีของ Africa เพื่อทำการส่องหาสัตว์ และถ่ายภาพชีวิตของสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่นักท่องเที่ยว ซึ่งในป่า Africa ก็จะมีสัตว์อยู่ 5 ชนิดที่จัดเป็นประเภท Big Five โดยประกอบด้วยสิงโต เสือดาว แรด ช้างป่าแอฟริกัน และควายป่าแอฟริกัน นอกจากนั้นในอดีตยังเคยมีเรื่องของการล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อมาทานเป็นอาหาร บางครั้งก็แข่งขันกันล่าสัตว์เพื่อชิงเงินรางวัล โดยสัตว์ที่ถูกล่าก็มีหลากหลายชนิด ตั้งแต่สัตว์กินพืชไปจนถึงสัตว์กินเนื้อ เมื่อล่าสัตว์ได้แล้ว บางครั้งก็จะส่งขายไปตามร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารก็ได้นำเนื้อสัตว์เหล่านี้ไปทำเป็นเมนูต่างๆ ซึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือสเต็ก ซึ่งก็มีทั้งเนื้อกวางป่า เนื้อนกกระจอกเทศ เนื้อม้าลาย ไปจนถึงเนื้อของยีราฟ โดยในประเทศเคนยาก็มีเรื่องราวของการนำเนื้อสัตว์ป่ามาขายเช่นเดียวกัน ซึ่งประเทศเคนยาเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของทวีป Africa และถ้าหากนึกถึงการไปเที่ยวทวีป Africa ชื่อของเคนยาก็มักจะเป็นประเทศลำดับต้นๆ ที่บรรดานักท่องเที่ยวหลายคนจะนึกถึง เนื่องจากมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวชมหมู่บ้านของชนเผ่ามาไซ เดินเที่ยวในเมืองหลวงของประเทศอย่างกรุง Nairobi แต่กิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุด นั่นก็คือการตะลุยป่า Africa และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำหากมาเที่ยวเคนยา นั่นก็คือการชิมรสชาติของเนื้อสัตว์ป่า ที่ร้านอาหารชื่อดังของประเทศ โดยร้านอาหารนี้มีชื่อว่าร้าน Carnivore ร้าน Carnivore เป็นร้านอาหารสำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบในการทานเนื้อสัตว์โดยเฉพาะ ซึ่งมีเนื้อสัตว์มากกว่า 20 ชนิดให้ได้ทานกัน โดยลักษณะทั่วไปของร้านก็จะเป็นร้านในสไตล์แบบเปิดโล่ง มีที่นั่งกันแบบสบายๆ และมีหลากหลายมุมให้เลือกนั่ง โดยร้านตั้งอยู่ย่านชานเมืองลานกาตาในกรุง Nairobi นอกจากนั้นสไตล์การตกแต่งร้านก็ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะมีการประดับตกแต่งบรรยากาศสไตล์แอฟริกันได้อย่างลงตัว ทำให้บรรดาลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็จะรู้สึกเพลิดเพลิน สำหรับประวัติของร้าน Carnivore ร้านนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเครือทามารินกรุ๊ป โดยเจ้าของผู้ก่อตั้งมีชื่อว่ามาร์ตินดันฟอร์ด เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อตอนปี 1980 ซึ่งมาร์ตินดันฟอร์ดได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้านสเต็กของบราซิล โดยร้านสเต็กชื่อดังของบราซิลมีชื่อร้านว่าชูรัสคาเลีย ส่วนมาร์ตินดันฟอร์ดได้ทำการเปิดร้าน Carnivore แห่งแรกที่กรุง Nairobi ประเทศเคนยา และได้ขยายสาขาไปยังประเทศอื่นๆ เช่นที่กรุงโจฮันเนสเบิร์กในประเทศ Africa ใต้ และร้านที่กรุงไคโรในประเทศอียิปต์ โดยเมื่อลูกค้าเดินเข้าไปในร้านก็สามารถสังเกตเห็นเตาย่างขนาดใหญ่ได้อย่างเด่นชัด ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของร้าน Carnivore เลยทีเดียว โดยบนเตาย่างนั้นก็จะมีเนื้อสัตว์หลากหลายชนิด ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็จะมีการล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อมาประกอบอาหาร โดยเนื้อสัตว์ป่าถือว่าเป็นที่ต้องการของทางร้านพอสมควร เช่นพวกเนื้อม้าลาย เนื้อยีราฟ เนื้อวิลเดอบีส เนื้อลิงบาบูน เนื้อกวางเอ็มพาล่า จนกระทั่งเมื่อปี 2004 ทางการของเคนยาได้ออกกฎสั่งห้ามไม่ให้มีการล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อมาประกอบอาหารและจำหน่าย ทำให้ร้าน Carnivore ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน โดยในปัจจุบันเนื้อที่นำมาเสิร์ฟให้แก่ลูกค้า มักจะเป็นเนื้อสัตว์เลี้ยงที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่นเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อวัว แต่ก็มีการอนุญาตให้มีการนำเนื้อสัตว์ป่าบางชนิดมาเสิร์ฟให้แก่ลูกค้า เช่นเนื้อม้าลาย เนื้อจระเข้ เนื้อกวาง เนื้อแอนทาโลป โดยเนื้อสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ป่าที่ถูกเลี้ยงไว้ในฟาร์มอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในส่วนของเตาย่างก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควร โดยจะมีพนักงานของทางร้านสลับเปลี่ยนหมุนเวียนในการย่างเนื้อชนิดต่างๆ ซึ่งเตาย่างค่อนข้างได้รับความสนใจจากลูกค้าพอสมควร บางรายถึงขั้นขอเข้าไปชม ขอเข้าไปถ่ายรูปแบบใกล้ๆ จึงนับได้ว่าเตาย่างเนื้อในร้าน Carnivore เป็นจุดดึงดูดและเป็นสัญลักษณ์ประจำร้านกันเลยทีเดียว ขณะที่ลูกค้าบางรายอาจจะมีการสงสัยกันว่าไม้ที่ใช้เสียบเนื้อต่างๆ นั้นเป็นไม้อะไร จริงๆ แล้วไม่ใช่ไม้แต่เป็นดาบ ซึ่งดาบพวกนี้เป็นหนึ่งในอาวุธของชาวเผ่ามาไซ ซึ่งมีความแข็งแรงและทนทาน สามารถทนต่อความร้อนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ในปี 2003 ร้าน Carnivore ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน 50 ร้านอาหารที่ดีที่สุดในโลก โดยร้าน Carnivore อยู่ในอันดับที่ 47 สำหรับในส่วนการให้บริการนั้น ร้าน Carnivore จะเปิดให้บริการใน 2 ช่วงเวลา โดยจะมีช่วงกลางวันและช่วงเย็น โดยเมนูในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่ที่ว่าทางร้านจะหาสัตว์ชนิดใดมาได้ ส่วนวิธีการเสิร์ฟก็จะเริ่มเสิร์ฟด้วยเมนูเบาๆอย่างซุปฟักทองและขนมปัง ส่วนบนโต๊ะอาหารก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกทานได้ถึง 6 ชนิด โดยจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นยังมีดาว่าไว้คอยบริการ ซึ่งดาว่าก็เปรียบเสมือนค็อกเทลในสไตล์แอฟริกัน โดยจะมีส่วนของแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างเจือจาง แต่จะเน้นไปที่พวกน้ำผึ้งและมะนาว ซึ่งหากใครได้ดื่มไปแล้วก็จะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และสามารถลดอาการเลี่ยนจากการทานเนื้อได้เป็นอย่างดี ส่วนไฮไลท์เด็ดก็คงอยู่ที่การเสิร์ฟ โดยพนักงานจะถือดาบเสียบเนื้อสัตว์ออกมา และจะให้บริการเสิร์ฟตามโต๊ะของลูกค้า จากนั้นจะใช้มีดหั่นเนื้อ โดยจะหั่นเป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้ลูกค้าทานได้แบบพอดีคำ โดยจะมีการเสิร์ฟเนื้อสัตว์ไม่ต่ำกว่า 20 ชนิด โดยจะหั่นชิ้นเนื้อสัตว์ลงบนจานของลูกค้า และจะเสิร์ฟไปเรื่อยๆ แบบไม่อั้น จนลูกค้าบางรายถึงขั้นขอยอมแพ้ไปก่อน เพราะรู้สึกอิ่มแน่นท้อง ส่วนราคาสำหรับบุฟเฟ่เนื้อจะอยู่ที่คนละประมาณ 36 US ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,100 บาท ส่วนเนื้อที่นำมาเสิร์ฟให้แก่ลูกค้าก็มีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อกวาง เนื้อแอนทาโลป เนื้อนกกระจอกเทศ เนื้อกระต่ายป่า แต่เนื้อที่ได้รับการยกย่องและยอมรับจากลูกค้าว่าค่อนข้างอร่อยถูกปาก นั่นก็คือเนื้อจระเข้ซึ่งมีรสชาติคล้ายๆเนื้อไก่ โดยเนื้อจระเข้นั้นมีความเหนียวนุ่ม และค่อนข้างถูกปากคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งเมื่อมีการเสิร์ฟเนื้อสัตว์ต่างๆ เสร็จแล้ว ทางร้านก็จะมีการเสิร์ฟของหวานเป็นการปิดท้าย ซึ่งของหวานที่ว่านั้นก็คือไอศกรีมวานิลาและ fruit salad ปัจจุบันร้าน Carnivore เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของเคนยา และเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้หากมาเที่ยวที่เคนยา เมื่อเหน็ดเหนื่อยจากการส่องสัตว์ในป่าซาฟารีในช่วงกลางวัน พอช่วงหัวค่ำการมารับประทานเมนูสารพัดเนื้อที่ร้าน Carnivore จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวของร้าน Carnivore ร้านอาหารในประเทศเคนยาที่มีเมนูเนื้อสัตว์หลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้ทานกัน ซึ่งนอกจากจะมีเมนูต่างๆที่น่าสนใจแล้ว ยังมีสไตล์การตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยทำให้ในยุคปัจจุบันร้าน Carnivore ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกที่มาเยือนประเทศเคนยา เอาละครับสำหรับเรื่องราวของร้าน Carnivore ร้านอาหารที่ให้บริการเมนูเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ